ต่อมาครับเป็นระบบล็อกรถอัตโนมัตินะครับ เมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถนะครับ อันนี้สบายใจได้ ถ้าสำหรับท่านเดินห้างแล้ว ลืมนะฮะลืมล็อกรถระบบนี้นะครับ เมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถก็จะมีล็อกให้อัตโนมัติ Walkway Auto Lock นั่นเองนะครับ และรวมทั้งมีสัญญาณกันขโมยอยู่ให้รวมไปด้วยสำหรับในระบบนี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มาดูกันครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับสำหรับ New Isuzu D-Max X-Series นะครับ Minor Change Generation ที่ 2 นะครับ ก็มีขุมพลังนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 ลิตร DDI Blue Power Gen 2 นะฮะ อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์รหัส RZ4ETC ความจุกระบอกสูบ 1,898 และแน่นอนครับเป็น 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft นะครับเพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบเครื่อง common rail นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection VGS Turbo นะฮะ แล้วก็มี Intercooler นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 150 แรงม้านะครับ ที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดครับ อยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ และรถคันนี้นะครับ รองรับระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับดีเซล B20 ครับ